อันนี้เจ๊วุ้นก็แกงเสร็จแล้วนะคะ แกงเปรอะเนาะ ใส่หน่อไม้ ใส่ฟักทอง ใส่บวบ ใส่เห็ดค่ะ แล้วก็ สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะ วันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำแกงเปรอะค่ะ แกงเปรอะหน่อไม้เนาะ ใส่หน่อไม้ ใส่ฟักทองค่ะ สูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นนะคะ ไป เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ตามเจ๊วุ้นมา อันนี้จ้า เจ๊วุ้นก็จะพาเพื่อนๆมาทำนี่นะคะ แกงเปรอะค่ะ แกงเปรอะเนาะ หน่อไม้ นี่หน่อไม้เจ๊วุ้นซื้อมาแบบนี้ เป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เขาต้มแล้ว กิโลละ 60 บาทค่ะ ที่ตลาดไทเนาะ ค่ะ ซื้อมา 2 กิโลค่ะ ฟักทองนี่ซื้อมา 1 กิโล 30 บาทค่ะ กิโลละ 30 บาทเนาะ อันนี้เห็ดหูหนูค่ะ อันนี้บวบ บวบนี่ใช้ 3 ลูกเนาะ เจ๊วุ้นซื้อมาถุงละ 40 บาท มีประมาณ 10 ลูกค่ะ นี่ซื้อใช้ 3 ลูก แล้วก็นี่ชะอม ผักขาหรือว่าชะอมเนาะ ใบแมงลัก เครื่องแกงเขาก็จะมีนี่ค่ะ ตะไคร้ หอม อันนี้พริกแดงเนาะ แล้วก็อันนี้พริกแห้งค่ะ ปนกันเนาะ เพื่อความแซ่บ อันนี้ค่ะ หน้าตาโรยหน้าแบบนี้เลยเนาะ สำคัญขาดไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำยานางค่ะ เจ๊วุ้นต้มไว้แบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะนำมาเพื่อความรวดเร็ว เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ น้ำปลาร้าเนาะ น้ำปลาร้าเจ๊วุ้น แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ผงชูรส น้ำปลา อันนี้ค่ะ เกลือ และนี่ค่ะ ข้าวเบือ ข้าวนี้เรานำไปแช่นะคะ นำไปแช่ แล้วก็รินน้ำออกเนาะ นี่เจ๊วุ้นแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ รินน้ำออก เดี๋ยวเรานำไปตำ ไปดูวิธีทำกันเลย นี่เราก็เอาน้ำย่านางมาใส่กะละมังไว้เลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ แล้วเราก็เอาเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ค่ะ เอาไปปั่นเนาะ ของเจ๊วุ้นใช้ปั่นแล้วนะคะ ไม่ต้องให้มันแหลกมากนะคะ ประมาณนี้ ใส่ไปเลย น้ำเดือดพอดีใส่ไปเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่คนถนัดเลยนะ ต้องการรสไหนจัดเลยค่ะ ใส่ลงไป ทำกินกับทำขายเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันนะคะ ต่างตรงที่ว่าวัตถุดิบมันจะมากจะน้อยกว่ากันนะคะ อันนี้เจ๊วุ้นน่ะมาทำให้เพื่อนๆดูนี่คือเป็นสูตรทำขาย ก็คือว่าไม่ได้หมายความว่าสูตรทำขายกับทำกินต่างกันนะคะ ไม่ต่างนะ อันนี้ค่ะ เอาอันนี้ใส่ไปก่อนนะคะ อันนี้ฟักทองเนี่ยมันจะสุกยาก ใส่ลงไปเลย อันนี้เราก็ใส่ฟักทองไปก่อนนะคะ เพราะว่าฟักทองสุกยากสุดเนาะ ระหว่างรอฟักทองนี่เราจะไปเตรียมตำข้าวเบือไว้ก่อนนะคะ ข้าวเบือ <laughs> อันนี้เราจะตำด้วยหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่เขาต้มมาแล้วเนาะ มีน้ำยานางพร้อม แล้วเจ๊วุ้นก็จะตำข้าวเบือรอเลยเนาะ พอตอนนี้เราน้ำเริ่มเดือดแล้วเนาะ เราใส่หน่อไม้ น้ำเริ่มเดือดใส่ปลาร้าลงไปเลยจ้ะ 4 ช้อนนะคะ พอเราใส่ปลาร้าแล้ว จะใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ช้อนครึ่งเนาะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วค่ะ ผงนัวค่ะ ใครไม่ทานไม่ใส่เหมือนเดิมนะ ของเจ๊วุ้นใส่ช้อนครึ่งค่ะ อันนี้ค่ะ น้ำปลา น้ำปลาเจ๊วุ้นจะใส่ 3 ช้อนโต๊ะนะ หนึ่ง สองแล้วค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยชิม พอฟักทองเริ่มจะสุกแล้วเนี่ย เราก็จะใส่บวบลงไปค่ะ บวบก็จะสุกช้ากว่าผักอื่นเนาะ การทำกับข้าวก็ไม่มีร้านไหนทำผิดทำถูกหรอกนะคะ แล้วแต่ถนัดเนาะ แล้วแต่คนชอบด้วย จริงๆ แล้วก็แล้วแต่แม่ค้าล่ะค่ะ แม่ค้าชอบกินแบบไหนเขาก็จะทำแบบนั้นเนาะ อันนี้บวบกับฟักทองก็เริ่มใกล้สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะใส่เห็ดหูหนูค่ะ เจ๊วุ้นใช้แต่เห็ดหูหนูอย่างเดียวนะ อันนี้ซื้อมา 30 บาทค่ะ เนาะ บางคนมีเห็ดอย่างอื่นก็ใส่ได้นะคะ อันนี้เราจะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ เพื่อความหอมเนาะ พริกเอาไว้โรยหน้าจ้ะ ฟักทองเริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ เราจะเอาข้าวเบือมาใส่ ใส่ข้าวเบือไปเลยค่ะ แล้วแต่เราทำน้อยทำเยอะเนาะ อะไรก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะ กับข้าวทำกินทำขายเหมือนกันทุกอย่าง เจ๊วุ้นก็กินในที่ทำขายเหมือนกันค่ะ ทำอะไรขาย เราอยากกินเราก็กินอย่างเงี้ย เจ๊วุ้นก็เอามาแบ่งปันเผื่อเพื่อนๆ คนไหนอยากขายของอะไรแบบนี้ ขายข้าวแกง ขายแกง จะได้ทำไปด้วยกันเนาะ เจ๊วุ้นก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกค่ะ ทำไปเรียนรู้ไปเนาะ พวกนี้ พอเบือเสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบชะอมค่ะ ผักขาหรือว่าชะอมเนาะ ไม่ต้องคนเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวฟักทองจะเละ แกงหม้อใหญ่ๆ เลย แถวที่เจ๊วุ้นอยู่ก็จะเป็นโรงงานค่ะ แถวโรงงานโรงพยาบาลวังน้อยอยู่ใกล้กันเลย คนเบาๆนะคะ ให้ผักขาสุกเนาะ พอผักขาเริ่มสุกเราก็ใส่นี่ค่ะ ใบแมงลักลงไปเลย ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เราทำจำนวนเยอะนะ ก็ใส่เยอะ เริ่มหนืดๆแล้วค่ะ พอเราใส่ข้าวเบือลงไปมันก็จะหนืดๆเนาะ ข้นพอดี เสร็จแล้ว เดี๋ยวเจ๊วุ้นก็จะไปตักให้เพื่อนๆดูนะคะ 30 บาทตักยังไงเนาะ ตัก 30 บาทเหมือนกันนะคะนี่ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วหอมมาก หอม หอมเลย ใส่บวบ ใส่ฟักทอง ใส่เห็ดหูหนูค่ะ แล้วแต่เนาะ บางบ้านมีพวกเห็ดอะไรก็เราชอบเราก็ใส่ได้ค่ะ เสร็จแล้วเจ๊วุ้นก็จะใส่นี่เลยจ้ะ ใส่พริกที่เราเตรียมไว้โรยหน้าค่ะ อันนี้เรียกพริกป๊อปเนาะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่แบบนี้เลยเนาะ โรยหน้าไปแบบนี้เลยค่ะ ปิดไฟได้แล้วนะ อันนี้เจ๊วุ้นก็แกงเสร็จแล้วนะคะ แกงเปรอะเนาะ ใส่หน่อไม้ ใส่ฟักทอง ใส่บวบ ใส่เห็ดค่ะ แล้วก็จะตักให้เพื่อนๆดูนะว่า 30 บาทเจ๊วุ้นตักยังไงเนาะ จ้ะ ใส่ลงไปเลย พอดีเลยความเหนียวเนาะ ถ้าเหนียวมากไปก็ตักลำบากค่ะ เหนียวประมาณนี้กำลังดี อันนี้เจ๊วุ้นก็มาตักให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ และเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า